เดินหาอะไร รอส่งแม่หน้าประตูก่อนก็ได้เดินหาอะไรคะอ่ะเดินหาอะไรหนูเดินหาอะไร ดูวันนี้ดูเดินหาอะไรเดินหาอะไร หืมเดินหาอะไรลูกเดินหาอะไร งอนเหรอแม่จะไปแล้วก็งอนเหรอเดี๋ยวพ่อก็มา เดี๋ยวพ่อก็มา ดูสิทุกคน คือพอจะไป <laughs> ผมก็คิดถึงเขาก็ไม่รู้ทำไงเนาะแม่ต้องไปทำงานลูก นะแม่ต้องไปทำงานใครโชคดีอย่าลืมใช้นะ เอออย่าลืมใช้นะทุกคนนะ แม่ไปแล้วนะมันร้อนลูก แม่ไปแล้วนะเดี๋ยวแม่ปิดไฟให้แล้วก็อากาศก็จะเย็นๆสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีวันที่หนึ่งใช้ใช้อยู่ได้เดี๋ยวพ่อก็มาเย็นๆพ่อก็มามีอาหารเปียกให้อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน วันนี้เราก็นอนด้วยกันทั้งวันกอดกันทั้งวัน เนาะสวัสดีนะคะทุกคน